สวัสดีตอนสายๆใกล้สิเที่ยงครับผมมื้อนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วครับตะเวนก็ โดใกล้ตกหัวแล้วครับผมมื้อนี้เอาเบ็ดกับเหยื่อไส้เดือนนะครับผมมาล่อปลากั้งเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานเพราะว่าอากาศมันหนาวปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดครับผมก็ต้องรอลุ้นเบิ่งนะครับผมปลากั้ง ก็อาศัยอยู่ตามลำห้วยนี่ครับอยู่บนเขาแล้วก็อยู่เขาก็ต้องสังเกตแหล่งอาศัยมันนะครับมันที่อาศัยอยู่ตามเทิมหินนะครับผมมองใดที่มิด เฮอะไม้นะครับหรือว่าเป็นหูหินนะครับมันที่มักอยู่เขาก็เอาเหยื่อไปย่อนไว้ใกล้ๆนะครับเนาะเอาถ้าจะเข้ากับผมตอนนี้ผมใส่แล้วละ แต่อีกประมาณ30นาทีเขาก็ย่างกลับครับย่างกลับเก็บเบ็ดไปพร้อมนะครับผม บ่รู้ว่าสิถือบ่ถือจังใดก็ติดตามรุ่นครับผม หลังสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ครับผมได้เวลาไปเบิ่งเบ็ดแล้วครับ จะได้เก็บไปพร้อมนะครับหลังแรกอยู่นี่เนาะครับเนาะ บ่ฮอด30นาทีหรอกประมาณ10กว่านาที20นาทีครับ มีบ่ ปลาน้อยลุ่มตอด ปลาน้อยครับมองนี่ ปลากั้งบ่อยู่ฮะ คือบ่ดิ้นบ่ท่วง <laughs> อยู่คือเก่าครับคันเบ็ด มันบ่อยากบ่ครับ อากาศหนาวๆนะครับปลาบ่ค่อยตอดดีปานใด เหยื่ออยู่คือเก่าครับ เก็บมา6คันบ่ถือครับผมปลาบ่ค่อยกินเหยื่อครับ อากาศมันหนาวแต่ว่าหลังนี้ดึงครับ โอ้ปลากั้ง ถือครับผมนี่ ปลากั้งสีสวยๆเลยครับ เห็นบ่ นี่มันมักอยู่ตามเหือไม้นี่ครับ นี่ครับผม กั้ง กินแล้ว นี่ เลี้ยงสวยงามก็ได้นะครับผม พอได้จีสวยป่ะเนาะมื้อนี้ พอเข้ามาน้ำนะครับ <laughs> ปลากั้งตัวนี้ คือเก่า บ่ถึง เอ้า โอ้กั้งน้อยครับผม น้อยโพดนะครับเดี๋ยวปล่อยครับผมตัวนี้ ช่วงดึงๆอยู่ครับ ถือ หรือเปล่า โอ้ถือ ตัวไม่ใช่โอ้หลังคุณกระดึงครับผม ใส่ไว้สองหลังครับ โอ้หลุด ไม่อยู่ โอ้ปลากั้ง ตัวน้อยครับเก็บไปก่อนครับผม โอ้ปลาบกินครับ เหยื่อคือเก่าเลยครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม เหลือหลายหลังอยู่ มองนี่ คือเก่าครับ เอ๊ะ มื้อนี้ผิดปกติแล้วครับ โอ้ย บดถือ เหยื่อก็มี มิดอิมซิม โอ้ถึกครับผม นั่น ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับ กังเล็ก ฮะหลุดบ่ อ้าวมือนี่คือประมาณครับผมหลุด เว้ย หลุดไปแล้ว ฮะบ่เป็นยังครับ หลังยังอยู่ต่อหน้านี่ครับ ไม่กินครับผม โอ้โหเนี่ย อ๋อเอียงติดอยู่ครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ กั้งน้อย นี่ มันจะใส่นี่ครับห้วยนี่ ถือครับหลังนี่ จะใส่นี่ครับ บ่หมานเลยมื้อเนี่ย <laughs> หลังได้4ตัวครับเบ็ดใกล้สิเบิดแล้วครับ ปลาบ่ค่อยกินครับ ตุ๊บ ที่นี่หลังนึงครับ ถูกหรือเปล่า เนี่ย เหยื่อหล่อนบ่ถือ กั้งเล็กครับผม นี่ น้อยแท้ อ่ะพอดีจีครับผม ต่อหน้านี้หลังสุดท้ายแล้วครับ หรือว่าหลังแรกที่ผมใส่ คันเบ็ดก็ตั้งกูโดอยู่ครับ เอ๊ะมื้อนี้ปลาบ่กินครับ ปลาน้อยมันตอด อ่ะบ่ถือครับผม เก็บครับ ได้ปลากั้ง5ตัว ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดังไฟจีกินสวยครับผม5ตัว พอแล้วสวย เอาแล้วครับผม สุกแล้วครับเนี่ย ปิ้งปลากั้ง <laughs> ขี่ปลากั้ง ห้วยนี้มันตัวมันใหญ่ครับผมตัวน้อย เดี๋ยวผมที่พาไปหาอีกห้วยนึงนะครับ เมื่อใดว่างๆตัวใหญ่กว่านี้ครับ ห้วยนี้มันตัวน้อย ดีที่มีแจ่ว ปลาร้าครับผม แจ่วปลาร้าพริกผง เจ้าที จำให้เจ้าที่ก่อนครับ นี่ครับปลากั้งหลายคนบอกกินนะครับแต่ว่าเนื้อดีครับผม เนื้อออกหวานหวานหวานกว่า ปลาคอนะครับปลาช่อนที่จืดกว่า ส่วนปลากั้งที่หวานกว่าครับ ปิ้งกินร้อนๆครับอยู่ป่าจังแซ่บ ไปปิ้งกินอยู่บ้านบ่แซ่บนะครับผม บอกครับผม เสียดายตอนปลาแดก เอาละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มากินข้าวปลาครับผมพามากินข้าวปลานี่ครับจีปลากินข้าวเที่ยงเรียบร้อยครับผมกินข้าวสวยเรียบร้อย ฟืนก็ ไฟก็ต้องดับน้ำนะครับผม วัสดุธรรมชาติก็ทิ้งไว้นี่แหละ เป็นถุงพลาสติกก็เก็บกลับบ้านครับ พอได้จีสวยมาเอาบรรยากาศครับเบ็ด20หลังได้ปลา5ตัวนะครับปกติได้เป็น10นะครับผมมื้อนี้อากาศมันหนาวมันบ่ค่อยกินเหยื่อครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อาจจะบ่าย 2แล้วครับตอนนี้ ตะเวนอยู่นี่ครับ แบบอยู่นี่